ใครที่อยากเรียนรู้เรื่อง Funnel ฟรีนะครับ ดูคลิปนี้ได้เลยนะ วิธีการสมัครทำยังไงนะครับผม อ่า สวัสดีครับ ผม Beer Freedom นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาพาเพื่อนๆไปดูวิธีการสมัครเข้าร่วมอ่า Funnel Bank Challenge นะ วิธีการสมัครยังไง เรียนตรงไหนนะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูนะครับผม เพื่อนๆที่เข้ามาต้องรีบสมัครเลยนะ เพราะว่าถ้าพ้นสิ้นเดือนนี้ไปเพื่อนๆอาจจะต้องเสียเงินเรียนเป็นหลักหมื่นนะครับสำหรับคอร์สนี้ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงเนาะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูเลยแล้วกันว่ามันสมัครทางไหนนะปึ๊บโอเคอ่าเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามานะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าตัวนี้นะครับ เว็บไทย Funnel นะเนี่ยเป็นวิธีการสมัครเข้าไปเรียนฟรีนะ เรื่องของ Funnel นะครับอ่าเข้าที่ thai funnel dot com เว็บนี้นะอ่าเพื่อนๆเข้าไปปุ๊บ พอเข้าไปแล้วเพื่อนๆก็คลิกตรงนี้นะครับ ปุ่มสีเขียวตรงนี้เพื่อ add ไลน์เพื่อทดลองใช้ Funnel Bank ฟรีทันทีนะครับอ่าเพื่อนๆคลิก add เข้าไปอ่าพอเพื่อนคลิก add เข้าไปปุ๊บ ถ้าเพื่อนใช้โทรศัพท์มันก็จะเด้งเข้า ไลน์เนอะเป็นการคลิกเข้า ไลน์ แอดนะครับ หรือถ้าเพื่อนสมัครผ่านคอมนะ เพื่อนๆก็เอาโทรศัพท์ยกมาสแกนตัวนี้เพื่อเข้า add ไลน์ของ Funnel ของ Thai Funnel นะครับ อ่า แล้วเพื่อนๆพอ add ไลน์เข้าไปแล้วเพื่อนๆจะได้ข้อความอย่างนี้นะเดี๋ยวผมเข้าให้ดูปุ๊บ นี่นะ เนี่ย มันก็จะมีข้อความ auto เด้งไหมเพื่อนอย่างนี้นะครับ เนี่ย สวัสดีครับคุณที่เข้ามานะอ่ะคลิกเข้าไปที่หน้า Funnel Bank Challenge นะได้เลยนะ ตัวนี้ฟรีนะครับ เพื่อนๆก็จะคลิกลิงก์เข้าไปเนาะอ่ะผมจะคลิกให้ดูนะ จะทำให้ดูเลยอ่า step แรกนะครับ คลิกปุ่มนี้ add line นะ พอ add line auto ปุ๊บ จะมีแชทนี้เด้งเข้ามาเพื่อนๆก็คลิกลิงก์ไปนะครับ อ่ะก็จะเข้าสู่หน้าของ Funnel Bank Challenge ตัวนี้เนาะ เพื่อนๆที่มาหน้านี้แล้ววิธีการไม่ยากแล้วนะครับผม เพื่อนๆก็สมัครเข้ามานะครับ เนี่ยใส่ชื่อนามสกุลนะ อีเมลเบอร์โทรศัพท์มือถือเข้ามาเพื่อที่จะเข้ากลุ่มเรียนฟรีได้เลยนะครับ อ่ะเนี่ยเพื่อนๆสมัครก็ใส่ไปเลยชื่ออะไรนะ นายสมชาย นามสกุล นานยิ่ง อ่า อีเมลก็ใส่อีเมลจริงของเรานะ green at g อ่า เบอร์โทรศัพท์มือถือ อ่า ใส่เบอร์ไปปุ๊บ เลือกตรงนี้นะ เราอยู่ในธุรกิจไหน อ่า เราจะทำตรงนี้เราทำเป็น e-commerce อ่ะ เราใส่ไปตรงนี้ แล้วกดร่วมเข้าร่วม challenge นะปุ๊บ กดปั้งปุ๊บ เพื่อนๆก็จะถูกเด้งส่งมา อ่าที่หน้านี้นะครับ อ่านี่นะ หลังจากเพื่อนๆกรอกข้อมูลทุกข้อแล้วนะ ปุ๊บอ่าเมลกับโทรศัพท์นี่ต้องใส่ตามจริงนะครับ เพราะเดี๋ยวจะมีอีเมลส่งไปให้เพื่อนนะ เพื่อนๆจะได้เรียน ก็ต้องเช็คตรงนี้นะครับ อ่า ปุ๊บอ่ากดเข้าร่วม challenge ปุ๊บอ่าก็จะส่งมานี้ถ้าเพื่อนกรอกทุกอย่างครบแล้วติ๊กตรงนี้เรียบร้อยเนาะถ้าไม่ติ๊กมันจะกรอกไม่ได้ เอ้ยจะจะคลิกแล้วมันจะไม่เด้งมาหน้านี้นะครับอ่า ทีนี้มาเด้งมาหน้านี้ง่ายแล้วนะครับ ก็คือเพื่อนๆจะต้องทำทุกขั้นตอนตรงนี้ครบนะ โอเค ขั้นตอนแรกก็เนี่ยครับ ข้อหนึ่ง step แรกสมัครทดลองใช้งานฟรีสิบสี่วันก็คลิกเข้าไปเลยนะ อ่า มันก็จะเด้งมาหน้านี้นะ ให้เพื่อนๆกดที่นี่นะครับ อ่า register นะ แหมสวยเชียเคลียร์ <laughs> อ่า register ตัวนี้นะครับผม ปุ๊บก็คลิกเข้าไปนะคลิกไปก็ใส่เหมือนเดิมชื่อนะ อ่า สม นี่นะ อีเมลแล้วก็ใส่อีเมลของเรานะ อ่าปุ๊บเมลอะไรใส่ไปนะครับ แล้วเดี๋ยวพอเพื่อนๆสมัครเสร็จมันจะมีเมลเด้งไปที่เมลของเพื่อนว่าเพื่อนๆสมัครเรียบร้อยนะ password ครับ ก็ใช้ password อะไรก็ได้ที่เราจำได้นะ ก็ใส่ไปนะครับ นะปุ๊บพอใส่เสร็จแล้วเพื่อนๆต้องติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับ เนี่ย ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้นะ เพื่อนๆจะติ๊กตรงนี้ปุ๊บ อ่า จะเป็นเครื่องหมายสินี้ขึ้นมาเครื่องหมายถูกขึ้นมาเนาะ เพื่อนๆก็จะกด submit นะ ถ้าเพื่อนๆกรอกข้อมูลไม่ครบ เพื่อนๆไม่ติ๊กตรงนี้ ปุ่มนี้เพื่อนๆจะกดไม่ได้นะครับ อ่า ทีนี้เพื่อนๆพอกดเข้าไปปุ๊บ อ่าเพื่อนๆก็จะเด้งเข้าไปสู่หน้าของ Funnel Bank เนอะเป็นหน้าของการอ่า ใช้งานการสร้างโปรแกรมเครื่องมือการสร้าง Funnel เนอะแต่เพื่อนๆเนี่ยยังใช้ไม่เป็นนะครับ ยังใช้ไม่เป็นไม่เป็นไรอ่ะ ให้เพื่อนๆถ้าสมัครเสร็จแล้วก็เรียบร้อยแล้วกลับไปที่หน้า thank you เมื่อกี้นะครับ ไปที่หน้า thank you ทีนี้ไปขั้นตอนที่ สอง ของเราคือไปกดเข้ากลุ่มการเรียนรู้ของ Funnel Bank คือกลุ่มนี้แหละที่ผมบอกมีคอร์สฟรีมูลค่าเป็นหลักหมื่นอยู่นะครับ อ่าเพื่อนจิ้มเข้าไปเลยนะ อ่ามันก็คือกลุ่ม Facebook นั่นเองครับ ชื่อกลุ่มนี้นะครับ ชื่อกลุ่ม One Funnel Challenge Generation two by Funnel Bank นะ เพื่อนๆก็เข้ามาปุ๊บ เพื่อนๆก็กด เข้าร่วมกลุ่มนะครับ อันนี้ผมเข้าร่วมแล้วเนะ เพื่อนๆกดเข้าร่วมกลุ่มไปแล้วก็ตอบคำถาม สาม ข้อนะครับ ตอบให้ครบทุกข้อนะ แล้วเพื่อนๆก็รอแอดมินรับเข้ากลุ่มนะ เพื่อนๆก็จะสามารถได้เรียนฟรีนะครับ เนี่ย มีหน่วยการเรียนรู้อยู่ ยี่สิบ หน่วยแล้วนะ ในนี้นะ เนี่ยเยอะมากนะครับ เนี่ย หน่วยการเรียนรู้พวกนี้นะ บอกผมบอกได้เลยเด็ดสุดๆนะครับ แล้วฟรีด้วยเนาะ ปึ๊บทีนี้ขั้นต่อมาเพื่อนๆกลับมาที่หน้า thank you อีกอีกทีนะครับ อ่ากดข้อสามก็คือเพื่อนๆเข้ากลุ่มไทย Funnel นะ กดคลิกเข้าไปนะ นี่กลุ่มไทย Funnel เป็นกลุ่มของผมเองนะเพื่อนๆอยากเข้ามาเรียนรู้ศึกษาเรื่อง Funnel นะเพราะว่าเพื่อนๆไปเรียนในกลุ่มนี้มาอาจจะมีข้อสงสัยต่างๆนะครับเพื่อนๆสามารถเอามาพูดคุยกันในกลุ่มนี้ได้นะเนี่ยมาถามต่อเนี่ยมีเพื่อนๆเข้ามาแนะนำตัวกันนะเนี่ยครับคือเพื่อนกลุ่มนี้จะเป็นเพื่อนที่สนใจเรื่อง Funnel นะครับเนี่ยเห็นไหมเขาสนใจทำ Funnel กันเนี่ยมีคนไปเรียนมาเป็นยังไงมาพูดคุยกันเนอะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปกันต่อยาวๆในกลุ่มนี้ด้วยนะครับเรื่องของคนที่สนใจ Funnel นะครับเป็นกลุ่มที่แบบบอกเลยว่าเด็ดนะครับอ่าทีนี้เพื่อนๆทำเสร็จทุกขั้นตอนแล้วนะเพื่อนๆก็รอนะครับ รอให้ถูกอนุมัตินะครับรอให้กลุ่ม One Funnel Bank Challenge อนุมัติเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาเรียนได้เนอะเรียนแล้วรู้สึกอะไรยังไงก็เข้ามาเม้นคุยในกลุ่มไทย Funnel นะหรือว่าทักมาคุยผมใน ไลน์ แอด ไลน์เอ้ยใน ไลน์ Official ตัวนี้ ไลน์ ไทย Funnel ก็ได้นะครับผมก็ประมาณนี้นะโอเคคลิปนี้ก็ไม่นานมากแล้วประมาณ ห้าหก นาทีนะครับ ถือว่าน่าจะครบถ้วนนะตั้งแต่ขั้นตอนแรกเนะอ่ะผมทบทวนอีกทีสรุปนะครับ สรุปอีกทีคนที่อยากเรียนเรื่อง Funnel ฟรีนะคนที่ตามผมมาสมควรเห็นผมพูดเรื่อง Funnel เนอะถ้าใครยังไม่รู้ว่า Funnel คืออะไรดีอะไรยังไงลองไปดูคลิปเก่าๆของผมนะครับคลิปนี้ผมจะมาอธิบายให้เพื่อนฟังว่าสมัครยังไงนะเพราะผมเห็นเพื่อนๆเข้าไปสมัครแล้วไม่สำเร็จกันหลายท่านนะครับทำให้เสียโอกาสตรงนี้ไปผมไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดตรงนี้นะเพราะว่ามันเป็นคอร์สที่ดีมากๆและเนื้อหาข้างในมันดีมากๆน่าเรียนมากๆนะครับผมใครที่อยากเรียนผมสรุปให้นะขั้นแรกเพื่อนๆมาที่เว็บนี้นะครับผมอ่ะ ไทยฟันเนล ดอท คอม ตัวนี้นะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ เข้าเว็บนี้มาปุ๊บกดไลน์ทดลองใช้นะกด add ไลน์เข้าไปปุ๊บก็จะส่งเพื่อนๆมาหน้า add ไลน์เนาะหรือถ้าเป็นในมือถือมันก็จะเข้าหน้า add ไลน์ไปเลย auto เพื่อนๆก็ add ไปปุ่มนี้นะครับพอเพื่อน add เสร็จแล้วปุ๊บก็เข้าไปในไลน์ปุ๊บเพื่อนจะได้เด้งข้อความนี้มาครับนี่ เด้งลิงก์เด้งลิงก์นี้มาเพื่อนๆก็คลิกลิงก์ปุ๊บเพื่อส่งมาหน้านี้ครับอ่าหน้านี้คือหน้าการสมัครร่วม challenge หรือว่านั่นแหละเข้าไปเรียนฟรีนี่แหละนะครับปุ๊บ ถ้าเพื่อนๆอยากอ่านรายละเอียดก็ลองอ่านดูนะน่าสนใจมากแต่สิ่งที่เพื่อนจะได้แน่นอนตรงนี้คือได้เรียนฟรีนะครับผมเพื่อนใส่ชื่อจริงนามสกุลจริงอีเมลจริงเบอร์โทรศัพท์จริงเลือกกลุ่มนะครับเป็นกลุ่มไหน e-commerce หรือเป็นโค้ชหรือว่าจะทำ info product นะทำเสร็จแล้วเพื่อนๆกดเข้าร่วม challenge นะครับกดเข้าร่วม challenge เสร็จปุ๊บเพื่อนๆจะถูกส่งมาหน้านี้ครับ thank you ขอบคุณที่ร่วม challenge นะเพื่อนๆก็ทำการสมัครตรงนี้ครับสามขั้นตอนนะอ่ะขั้นตอนแรกไปนี่คลิกเข้าไป register funnel bank นะ อ่าเข้าไปปุ๊บให้เพื่อนๆกด register ตัวนี้นะครับอ่ากด register แล้วก็ใส่ชื่อจริงนามสกุลจริงอีเมลแล้วก็ password ของเรานะครับเสร็จแล้วคลิกที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตัวนี้แล้วก็กด submit ไปนะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆจะได้เข้าไปหน้าใช้ของตัวนี้เพื่อนๆอาจจะใช้ไม่เป็นหรอกครับในช่วงแรกก็ยังไม่ต้องไม่ต้องสนใจนะ เดี๋ยวค่อยมานั่งเล่นดูแต่ทีนี้ให้เพื่อนกลับไปสู่หน้าจอนี้ก่อนครับหน้า thank you ตัวนี้เนื้อเพื่อไปทำขั้นตอนที่สองขั้นตอนที่สามต่อเพราะขั้นตอนที่สองตัวนี้จะเป็นขั้นตอนที่สำหรับ ขั้นตอนสำหรับเข้ากลุ่มเรียนรู้นะพอคลิกเข้าไปปุ๊บก็จะมากลุ่มนี้นะครับ One Funnel Challenge ตัวนี้เพื่อนๆก็กดเข้าร่วมกลุ่มนะแล้วก็ตอบคำถามเพราะว่าถ้าใครไม่ตอบคำถามเนี่ยแอดมินจะไม่รับเข้ากลุ่มนะเนี่ยเข้ามาในกลุ่มจะพอไปแอดมินเข้ามาแล้วเพื่อนๆจะได้เนี่ยครับเรียนรู้นะครับยี่สิบหน่วยนะ เนี่ยเนื้อหาบอกเลยว่าสุดยอดมากๆแล้วครับเนี่ย ยี่สิบหน่วยเนี่ยถ้าเพื่อนๆไปเรียนที่อื่นหรือของเมืองนอกผมบอกได้เลยว่าหลายหมื่นนะครับราคาเนาะแต่วันนี้เพื่อนมีโอกาสได้เรียนฟรีก่อนถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆใครที่เห็นคลิปนี้นะครับเข้าไปสมัครด่วนๆเลยนะครับผมรีบเข้าไปเรียนเลยนะ โอเค ปุ๊บสมัครเสร็จนี้ออกมากลับมาหน้านี้ต่อนะครับไปสมัคร step สามต่อนะครับคลิกเข้าไปกลุ่มไทย Funnel นะอันนี้เป็นกลุ่มของผมเองนะครับก็เป็นกลุ่มที่รวมเพื่อนๆที่สนใจเรื่อง Funnel นี่แหละครับแต่มันจะลึกกว่าในเพจเนาะเพราะว่าเนี้ยในกลุ่มนี้ส่วนใหญ่เป็นคนที่ ผ่านการ challenge มาแล้วได้เรียนกันมาแล้วเนอะในนี้เนื้อหามันจะลึกนะครับก็ให้เพื่อนๆเข้ากลุ่มนี้ด้วยโอเคก็จบประมาณนี้นะเท่านี้นะครับสำหรับ เพื่อนๆที่สนใจเนาะ สนใจเรียนเรื่อง Funnel ผมบอกเลยนะครับอ่า มันเป็นเรื่องที่แบบดีมากนะมันเอาไปทำให้ธุรกิจของเพื่อนนะพัฒนาแล้วก็เพิ่มยอดขายมหาศาลนะครับแล้วก็ยุคนี้บอกเลยนะคนที่ไม่ทำ Funnel นะถือว่าฆ่าตัวตายนะเพราะว่าค่า ad มันจะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับอ่าถ้าเพื่อนๆไม่รู้จักการเพิ่มผลกำไรให้ตัวเองโดยการใช้ Funnel นะจะทำให้เพื่อนตามคนอื่นไม่ทันนะและตอนนี้มันมีการเรียนฟรีเนี่ยอยากให้เพื่อนไม่พลาดกันนะครับผมเข้ามาเรียนที่ลิงก์ข้างบนนี้เลยนะเนี่ยเนี่ยปุ๊บ นี่นะครับลิงก์นี้เนาะ thaifunnel dot com มาเข้าไปเลยนะจิ้มเข้าไปแล้วก็ทำตาม step ที่ผมทำให้ดูในวิดีโอนี้นะครับผมโอเคสำหรับวิดีโอนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะถ้าเพื่อนๆมีอะไรสงสัยอ่ะคอมเมนต์ไว้ได้นะแล้วอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับกดติดตามกันไว้นะตรงนี้ปุ่มสีแดงเนี่ยแล้วเพื่อนๆจะได้ข้อมูลใหม่ๆจากผมนะครับมีการแจ้งเตือนเวลาผมอัพคลิปนะถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์ฝากกดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็มีคำถามหรืออะไรคอมเมนต์ไว้ได้นะโอเคสำหรับวันนี้ผม Beer Freedom ก็ขอลาไปก่อนนะครับไม่อยากให้คลิปยาวแต่ก็ยาวเหมือนเดิมโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ